เหมือนเดินทางผิดชีวิตของพริ้ง ไม่เคยเจอสิ่งสดสวย ยิ่งอยู่ยิ่งเซ็ง เฮงสวย มีผัวห่วยห่วยบอกให้ มีผัวงี่เง่างุมงามวันวันมันก็ทำแต่งาน ใครเป็นผัวอีพิงต้องวิ่งผ่านหาเงินให้พรานเล่นไพ่ ใครจะว่าฉัน
รับตังค์ด้วย
นั้นก็ช่าง เล่นไพ่ใครก็หวังรวยไว้
นางเอกบานเย็นรับ
เจ๊ที่วัดนะเขามีมหรสพอย่างนี้แหละ
เหรอ
มีตั้งหลายอย่างไว้ดูรถนู่นกระแดะเสือกไปยืนติดขอบเวทีมวยนู่น
ชอบมาสิ
เอ็งรู้ไหมไอ้โพวันนั้นนะมันมีนักมวยคู่หนึ่งเอ๊ะมันชื่ออะไรนะ
เป็นไง ไอ้ดำอำมหิตสิทธิ์สวนภู
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละไม่รู้นะนี่มันขึ้นเวทีนะมันชนะนอกยกที่หนึ่งเลย
เดี๋ยวยังไง โอ้โหแล้วทำไงแล้วทำไง
สิ รู้ไหมมันได้เงิน150 บาทพอมันลงจากเวทีปุ๊บมันยื่นเงินให้ฉันเลย150 บาทนะ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ก็มีผัวเป็นนักมวย เอ้ยคิดว่ามีผัวเป็นนักมวยจะรวยจะสบายยิ่งอยู่ยิ่งจนยิ่งอยู่ยิ่งแย่
และตั้งก็ตื่นอมหิตสิทธิ์สวนภู
โอ้โห
สิทธิ์ของคนเอกสิทธิ์ก้นกุฏิของแสวงก้านยาว
ผัวฉันนะเนี่ย
ไอ้ดำชกซ้ายชกขวาตีเข่าซ้าย
โอ้มา
ไอ้ดำชกซ้ายชกขวาชกซ้ายชกขวา
โอ้โห อ้าว
และชกขึ้นมา
อ้าว
เล็งที่จะตีเข่าซ้ายอีกครั้งหนึ่งเห็นปุ๊บเป็นไงนักมวยฉันเป็นง่อยไปเสียแล้ว
อ้าว อ้าว ทำไมอย่างนั้นวะนะ
มานี่เลยตาพวงแกมานี่เลยบอกให้มานี่
เอออย่าง
แกลืมไปแล้วยังไงนะคะว่าแกเนี่ยไม่ใช่หนุ่มใช่แน่นเหมือนเมื่อก่อนถ้าหากว่าแข้งขาหักไปอ่ะใครจะหาเลี้ยงปริง
หวัดดีเมีย
แบบอย่างที่ดีสวัสดีเมีย
วันนี้แม่ปลิงใจดีหรือ
ก็เซ
โอ้ยเห็นเมียใจดีก็ดีใจ จะได้ไม่ต้องโดนด่าอีก
<laughs> ลุ้นเข้า
แม่ปลิง
เป็นไงมั่ง ออกไปหางานทำตั้งแต่ตี 4ได้เงินมาเท่าไหร่ฮะไหนดูซิได้มาเต็มย่ามหรือเปล่าเนี่ยไอ้ขาไพ่มันก็ยืนเกาะรั้วกระถินเรียกจิ๊กจิ๊กไอ้ฉันก็คันไม้คันมืออยากเล่นไพ่แย่แล้วไหนดูซิได้มาเท่าไหร่
แม่ปลิงฟังเขานะ
โถเขาด้วย
เขาไปหาเงินให้แม่ปลิง
ว่าไงว่าไง
ไปตั้งแต่เช้ามืด ที่ตอนไปเนี่ยหมาเห่าเกลียวเลย
หมาเห่า
ไปมามาไปจนหมาไม่เห่าแล้ว
อ้าวทำไมมันไม่เห่าล่ะ
หมามันเสียงแห้ง
<laughs> เสียงแห้ง
มันบ่นว่าเดินทำไมที่หายไว้วอดไปมามาไป
แล้วไงแล้วไง
ไปถามบ้านไหนบ้านนั้นเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยแม่ปลิง
ว่าไงว่ายังไง
เขาบอกตะพวง อีเก่ายังไม่ให้จะมาเอาอีใหม่อีกเนี่ย เขาก็เลยไม่ให้เงินพี่มา พี่ก็เลยไม่ได้เงินมาให้แม่พลิงเนี่ย
ไอ้พวง ไอ้สันตานนี่กูหลงฟังมึงตั้งนานที่แท้มึงก็ไม่ได้เงินมาเหรอกูโหดมันจะ
มาแล้วชาวบ้วนชาวช่างมาดูเลยพวงเตะอีพิงลงเตะ
ไว้ จิ๊บหายกูล่วงเองเนี่ย
ไอเราก็ตื่นเต้นเรียกมาได้ชาวบ้วนชาว